สุขสันต์วันปีใหม่นะทอฝันหลานยาย
นี่มันไม่ใช่ไอโฟนนี่ยาย
ทำไมหนูทำแบบนี้ล่ะลูก
ยายซื้อมือถือเก่าๆมาให้หนูแบบเนี้ย หนูไม่เอา
ไอโฟนน่ะมันแพง
ยายเข้าใจไหมว่าหนูจะเอาไอโฟน
ทอฝัน สุขสันต์วันปีใหม่นะทอฝันหลานยาย
นี่มันไม่ใช่ไอโฟนนี่ยาย
ทอฝันทำไมหนูทำแบบนี้ล่ะลูก
หนูก็บอกยายไปแล้วไง ว่าหนูอยากได้ iPhone เครื่องใหม่ ยายซื้อมือถือเก่าๆมาให้หนูแบบเนี้ย หนูไม่เอา
ไอโฟนน่ะมันแพง เงินยายไม่พอนะลูกใช้เครื่องนี้ไปก่อนเถอะ
ไม่อะถ้าหนูไม่ได้ iPhone หนูไม่เอา หนูจะเอา iPhone เท่านั้น ยายเข้าใจไหมว่าหนูจะเอา iPhone
ทอฝัน ทอฝันลูก
เอาไงเนี่ยป้า
วันนี้พอแค่นี้แหละหลานป้าไม่เอาด้วยแล้ว
ป้าก็ตามใจหลานน่าดูเลยนะ ดูท่าแล้วอะหลานป้าก็น่าจะเอาแต่ใจน่าดูเลย
ทำยังไงได้ล่ะ พ่อแม่มันน่ะเสียไปตั้งแต่มันยังเด็ก ป้าไม่อยากให้มันรู้สึกขาดน่ะ อะไรที่พอจะทำให้มันได้อะทำแล้วมันมีความสุขอะป้าก็จะทำอ่ะค่าจ้างเอง
อันนี้ป้า ผมเอา100 เดียวพอ ผมยังทำงานไม่ถึงชั่วโมงเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอก ป้ารับปากเองว่าจะจ้างเองวันละ500เองเอาไปเถอะ
ไม่เป็นไรครับป้า ดูท่าแล้วป้าน่าจะลำบากกว่าผม ป้าเก็บไว้เถอะ ผมเอา100 เดียวพอ
ขอบใจมากนะพ่อหนุ่ม
ครับป้า งั้นผมไปก่อนนะ
ได้เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมล็อกคิวไว้ให้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับป้าป้าสนใจรุ่นไหนเนี่ยป้าบอกผมได้เลยนะครับ
พ่อหนุ่มไอโฟนรุ่นใหม่อ่ะราคามันเท่าไหร่เหรอ
iPhone รุ่นใหม่เลยเหรอครับ โหป้าจะจ่ายไหวเหรอครับราคามันสูงมากเลยนะครับ
ไอ้ที่ว่าสูงอ่ะมันเท่าไหร่เหรอ
ก็ประมาณ5-6 หมื่นได้อะครับ
โอ้โห ทำไมมันแพงขนาดนั้นน่ะ
iPhone มันก็แบบนี้แหละครับ
เออพ่อหนุ่มป้าขอทำงานแลก iPhone ได้ไหม
ฮะ
ป้าอยากให้ของขวัญหลานป้าน่ะ ตั้งแต่มันเกิดมาน่ะป้ายังไม่เคยให้ของขวัญดีๆมันสักครั้งหนึ่งเลย
แล้วนี่หลานป้าเขารู้บ้างหรือเปล่าเนี่ยว่าป้าต้องมาทำอะไรแบบนี้เนี่ย
นะพ่อหนุ่มนะ ป้าขอร้องล่ะ ป้าไม่ได้ขอฟรีๆป้าทำงานแรกจะให้ป้ากราบป้าก็ยอม
ป้า เดี๋ยวก็บาปกันมาดีป้าไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้
งั้นเป็นว่าพ่อหนุ่มให้ป้านะ
ก็ได้ครับป้าแต่ผมคงให้เครื่องใหม่กับป้าไม่ได้หรอกนะครับราคามันแพงเกินไปอ่ะเอาเป็นว่าผมมีเครื่องมือสองใหม่กริบเลยนะครับคือลูกค้าคนเก่าเนี่ยเขาใช้ได้ไม่กี่เดือนเขาก็มาปล่อยขายต่อแล้วสภาพยังดีอยู่เลยเอาเป็นว่าเครื่องนี้เนี่ยผมลดให้เหลือสัก30,000แล้วกันนะป้าป้าสนใจไหมครับถ้าป้าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมเอาให้ป้าเลยแต่ว่าอย่าไปบอกหลานป้านะครับว่าเป็นของมือสองอ่ะ
ก็ได้เอาอันนี้ก็ได้
โอเคครับป้าแต่ว่าป้าเนี่ยต้องทำสัญญาแลกเปลี่ยนกับผมก่อนนะครับป้าเนี่ยต้องทำงานวันละ8 ชั่วโมงระยะเวลา3 เดือนป้าโอเคไหมครับ
ตกลงจ้ะขอบใจมากนะพ่อหนุ่มที่ช่วยป้า
ครับผม
ทอฝันเปิดประตูให้ยายหน่อยลูก
ไม่ หนูไม่อยากคุยกับยาย
ยายมีเรื่องจะคุยกับหนูนะทอฝัน
ไม่อะถ้าหนูไม่ได้ iPhone หนูจะไม่คุยกับยายเด็ดขาด
ถ้างั้นหนูต้องคุยกับยายแล้วล่ะเพราะยายได้ iPhone มาให้หนูด้วย
iPhone ใช่โย iPhone จริงๆด้วย ในที่สุดหนูก็มี iPhone ใช้แล้ว เย้
ทอฝัน ทอฝันกินข้าวหน่อยลูก
เดี๋ยวกินยาย
กินให้เสร็จก่อนค่อยเล่นก็ได้นะลูก เดี๋ยววันนี้ ยายจะออกไปทำงาน อาจจะกลับมาช้าหน่อยนะลูกนะ แต่ยายทำกับข้าวไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าหนูหิวอ่ะหนูก็กินได้เลยนะลูก
จ้ะ ยาย
เป็นไงบ้างจ๊ะป้าไหวไหม
ไหวจ้าสบายมาก
เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะผมจะออกไปทำธุระก็ว่าจะฝากให้ป้าเนี่ยเฝ้าร้านหน่อยนะครับถ้ามีลูกค้าคนไหนเนี่ยเขาจะมาถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยให้เขาโทรหาผมได้เลยนะวันนี้อาจจะกลับดึกหน่อยนะครับป้า
จ้าจ้า
ไปก่อนนะครับป้า
จ้า
ป้าจ๊ะสวัสดีครับแหมมาแต่เช้าเลยครับเนี่ย
จ้า
ป้านี่ ป้าไม่สบายเหรอจ๊ะ
ไม่เป็นอะไรมากหรอกจ้า พอดีเมื่อคืนขากลับมาอากาศมันเย็น
ถ้าป้าไม่ไหวเนี่ยป้าบอกผมได้นะครับแล้วนี่กลับบ้านไปได้พักผ่อนบ้างไหมครับเนี่ยป้า
กลับไปก็ทำงานบ้านบ้างนิดหน่อยอะล่ะ แล้วก็เช้ามาก็เตรียมกับข้าวกับปลาไว้ให้หลานนั่นล่ะจ้ะ
แล้วหลานป้านี่เขาไม่ได้ช่วยป้าทำเหรอจ๊ะ
ช่วงเนี้ยหลานป้าน่ะเขาติดแต่มือถือไม่เคยสนใจทำอะไรเลย <coughs> งั้นเดี๋ยวป้าขอตัวไปทำตรงนั้นก่อนนะ
ไม่ทราบว่ารุ่นนี้มีกี่สีครับ
อ๋อรุ่นนี้มีทั้งหมด4สีครับแต่ว่าหน้าร้านมีแค่2สีครับ
ครับผม ใช่ครับผมเอาสีนี้ครับ
ป้าจ๊ะเดี๋ยวป้าช่วยไปเช็คสีอื่นในสต็อกมาให้ผมหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะ โอ้
ป้าป้า ป้าจ๊ะป้า ป้า ป้า สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ สวัสดีครับ
มาแล้วค่ะ นี่พี่มาหาใครอะคะ
หนูชื่อทอฝันใช่ไหมลูก
ค่ะ
ตอนนี้ยายหนูป่วยเข้าโรงพยาบาล
ฮะเกิดอะไรขึ้นกับยายหนูอะคะ
พี่ว่าอย่าเพิ่งถามตอนนี้ดีกว่าไปหายายที่โรงพยาบาลดีกว่าครับไป เร็วๆเลยครับ
ยาย ยายจ้ะยาย พี่ ยายหนูเป็นอะไรอะ
ยายหนูอ่ะเขาทำงานหนักจนป่วยอะลูก หนูรู้ไหมว่านอกจากที่ยายเขาจะดูแลหนูแล้วเนี่ย ยายเขาเนี่ยยังมาทำงานที่ร้านโทรศัพท์พี่เพื่อแลกกับ iPhone ที่หนูใช้อยู่ด้วยนะ
แล้วทำไม ยายถึงไม่เคยบอกหนูเลยล่ะคะ
ยายหนูเนี่ยเขารักหนูมากเลยนะ เวลาหนูอยากได้อะไรเนี่ย ยายเขาก็หามาให้ โดยที่ยายเขาไม่สนเลยนะว่าเขาจะลำบากแค่ไหนอ่ะ
ยาย หนูขอโทษ เพราะหนูแท้ๆเลยอะที่ทำให้ยายเป็นแบบนี้อะ
แล้วนี่ยายหนูเนี่ยนะ ยังทำสัญญาเพื่อแลกกับ iPhone ที่หนูใช้อยู่ด้วยนะ แต่พี่ว่าแกคงกลับไปทำงานต่อไปไม่ไหวแล้วล่ะ พี่กลัวร่างกายแกทรุดอ่ะ แกเองก็แก่มากแล้วต้องมาทำงานหนักแบบนี้สงสารแกแย่เลย
ถ้างั้น หนูขอคืน iPhone พี่ได้ไหมคะ แลกกับการที่ยายหนูไม่ต้องไปทำงานหนักอีก
อ้าว ทำไมล่ะลูก iPhone เครื่องเนี้ยหนูอยากได้มากไม่ใช่เหรอ หนูไม่เสียดายเหรอ
หนูก็เสียดายนะคะ แต่หนูกลัวว่าจะเสียยายไปมากกว่า พ่อแม่หนูก็เสียไปแล้วอ่ะ หนูไม่อยากจะเสียยายไปอีกคน
นี่ หนูแน่ใจใช่ไหมว่าหนูจะคืนพี่จริงๆอ่ะ
หนูไม่อยากให้ยายทำงานหนักอีกแล้วค่ะ ไว้หนูโตกว่านี้ หนูค่อยหาเงินซื้อเองก็ได้ ยาย
โอ๊ย ทอฝัน ยายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
เออคือ ป้าไม่สบายอะครับ เป็นลมล้มลงไปกับพื้นอ่ะ ผมก็เลยพาคุณป้ามาหาหมอ แล้วก็เลยไปตามหลานป้ามาให้ด้วยครับ
ยายจ๋า หนูขอโทษนะจ๊ะ ที่ต้องทำให้ยายเหนื่อยเพราะหนู ต่อไปนี้ยายไม่ต้องทำงานหนักอีกแล้วนะจ๊ะ
ทอฝัน ยายสัญญากับเขาแล้วนะลูก ยังไงอ่ะ ยายก็ต้องไปทำงานให้ครบกำหนดนะลูก
ป้าจ๊ะ เรื่องนั้นเนี่ยป้าไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ หลานป้าเนี่ยคืน iPhone มาให้ผมแล้ว เพื่อแลกกับการที่ป้าไม่ต้องทำงานหนักอีกอะ
จริงเหรอทอฝัน
จริงจ้ะยาย
แต่ว่า หนูอยากได้มันมากไม่ใช่เหรอลูก
พอหนูเห็นยายป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาล หนูก็คิดได้ว่าไม่มีอะไรสำคัญสำหรับหนู นอกจากยายอีกแล้ว
โธ่ทอฝัน
ต่อไปนี้หนูจะไม่ทำให้ยายเหนื่อย แล้วหนูก็จะไม่ทำให้ยายลำบากอีกแล้วนะจ๊ะ หนูสัญญาว่าหนูจะไม่เอาแต่ใจอีกแล้ว แล้วหนูก็จะเป็นเด็กดี ช่วยยายทำงาน ยายจะได้ไม่เหนื่อยไงจ๊ะ
ทอฝัน ขอบใจมากนะลูก สำหรับยายอ่ะ แค่หนูเป็นเด็กดีอ่ะ ยายก็พอใจแล้ว